อันนี้คือพี่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคอเคล็ดเหรอตกหมอนเนาะ
ใช่ มันไม่ไม่ตกหมอนมันเหมือนออฟฟิศซินโดรมอะแต่ไม่ได้ทำงานออฟฟิศนะแต่แต่มันเป็น feel แบบเจ็บ บ่าด้านหลังอะ แล้วก็
เฮ้ยพี่
ปวดปวดไมเกรนข้างซ้ายตอนนี้ยังเหมือนดีขึ้นแล้วแต่ว่าปวดมาทั้งวันแล้วยังไม่หายเลยไม่รู้เป็นโรคอะไร
เฮ้ย เพิ่งผมเพิ่งไปดูหนังมา
วันนี้เลย ไม่ได้ออกจากบ้านเลย
จริงเหรอ
ใช่แบบทรมานมากอยากออกไปข้างนอก
อืม ถ้าอย่างนี้วิธีการแก้คือแบบว่ายืดปะ
เห็น ถามรุ่นพี่ที่เป็นหมอเขาบอกให้ไปนวดแบบนวดให้มันหายอะแต่นี้กลัวนวดแล้วแบบอักเสบก็เลยแบบไม่แน่ใจก็กินยาไปด้วยแล้วก็ นวดนวดไปนิดนึง เฮ้ยเหมือนฝนกำลังจะหยุดนิดนึง จะต้องมาหาที่มีไฟก่อนไม่งั้นน่าจะมืด
สุดยอดเลย อะไรก็ได้พี่อย่าเดินตกสระพอ
ไม่ ตกแน่นอน <laughs> ไม่อยากอาบน้ำใหม่แล้ว
อ้าวเหรอ อ๋อ โอเคครับ พรุ่งนี้จะครบคนป่วยหนึ่งอัตราตากฝน
เนี่ยต้องรีบเข้าร่มละ
เฮ้ยแต่จริงๆไอ้ที่ ที่พี่เป็นปวดคอมันเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยปะ
ไม่ เพิ่งเป็นเมื่อวานเลย
หมายถึงว่าแบบกว่ามันจะหายอ่ะ
หน้าเนาะ
เออ ผมเคยเป็นประมาณสี่วัน
จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นอันเดียวไม่รู้ไมเกรนมาได้ไงเมื่อวานแบบเป็นพร้อมกันเลย
เออว่ะ
แบบปกติไม่ ไม่เคยเป็นไมเกรนนะแบบน้อยมากเลยที่จะเป็นแบบนานๆทีแบบปีละหนหรือว่าแบบ เจ็ดแปดเดือนครั้งอะไรเงี้ย
เชื่อ
มันชอบมาแบบงงๆกับไมเกรน
จะบอกนะเพิ่งฟัง The Ghost มาด้วย
ใช่ อะสงสัยมีเรื่องเครียดแบบ เครียดภายใน <laughs>
ทำห้องไงพี่ช่วงนี้
เออไม่รู้ไม่รู้
แต่
ไม่รู้อาจจะไม่เกี่ยว
ทำห้องแล้วมันเครียด เข้าใจได้
เสียตังค์แล้วมันเครียด
ผม
เออ
เข้าใจได้
รอเลยรอเลย โอเคเจอกันวันอาทิตย์
ได้เลยครับ
หมูกระทะนะครับทุกคนใครไปก็จะได้เจอผม akin โฟกนะครับ
ใช่แล้วก็เกสอีกหลายๆท่านบอกเลย
โอ้มี guest ด้วยเหรอ
ใช่ผมก็ไม่รู้ ผมเพิ่งรู้มาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอเครอลุ้นนี่ก็ยังไม่รู้เลย guest มีใครบ้างนะครับ